เอาสถานการณ์ปัจจุบันก่อนว่าว่าว่าพี่วิทูลมองยังไงว่าข้อขัดแย้งเนี้ยมันจะไปจบที่ตรงไหนคะระหว่างกรมอุทยานและสปกค่ะที่กำลังขัดแย้งกันอยู่เนี่ย
คือแนวเขตอุทยานหรือแนวเขตสวนป่าน่ะมันมันต้องแยกกันตอนนี้มันน่าจะได้ข้อยุติว่าตรงไหนเป็นสวนป่าตรงไหนเป็นเขตอุทยานมันจะได้ข้อยุติตรงนั้น
อืม ครับ
แต่น่าว่ามันจะมีบางส่วนที่ล้ำเป็นเขตอุทยานบ้างก็มีแต่มันอาจจะไม่มากนะฮะ ทีนี้ไอ้ ข้อต้องห้ามในการออกสปก ผมดูแล้วเนี่ย มันไปออกไม่ได้อะที่สวนป่าคือที่ที่มีภาระผูกพัน
อืม
ระหว่างเอกชนกับกรมไม้อยู่กรมไม้มีหน้าที่ต้องดูแลพื้นที่ตรงนั้นอยู่
อืม
เพราะฉะนั้นสปกไปออกยังไงมันก็ผิดเพราะมันผิดเงื่อนไขผิดกฎหมายด้วยเพราะกฎหมายเขาบอกว่าจะต้องเป็น ผู้ทำการเกษตรกรรมและมีพื้นที่เกษตรกรรมเป็นของตนเอง
ครับ
นะฮะถึงจะออกได้
ถ้ามีใครไปทำเกษตรในสวนป่านี่อันนี้ได้ไหม
ไม่ได้ฮะ
เพราะมันเป็นสวนป่ามาก่อน
เพราะว่าเพราะว่ามันมีชาวบ้านไปทำเกษตร
เพราะพื้นที่ตรงเนี้ยเท่าเท่าที่ ผมทราบเนี่ยมันเป็นพื้นที่ที่สัมปทานทำไม้เก่า
อ่า อ่าค่ะ
นะฮะ สวนป่าปางอโศกก็ดีนะฮะหรือถัดไปมีพื้นที่หมื่นกว่าไร่เป็นป่าสงวน
อืม
เป็นที่สัมปทานทำไม้เก่า
ไม้เก่า
อืม
เพราะนั้นมันมีเงื่อนไขอยู่ระหว่างบริษัททำไม้กับ กรมป่าไม้ถ้าคุณ
ครับ
ตัดตาม
อืม
พื้นที่ป่าสัมปทานเนี่ยคุณจะต้องปลูกทดแทน
อืม ครับ
ปลูกทดแทนเสร็จก็เป็นหน้าที่ของบริษัทเนี่ยจะต้องมาดูแล
อืมอืม
อ่าให้น้ำให้ท่าให้อาหารอะไรพวกนี้แหละต่อมากรมไม้ก็เข้ามาดูแลแทนทั้งหมดสัมปทานในการทำไม้แล้วเนี่ยเพราะนั้นที่ตรงนี้ถือว่าเป็นสมบัติของกรมไม้หรือกรมอุทยาน
อืม อืม อืม
อืม
ก็เป็นหน้าที่ ของกรมที่ต้องดูแลรับผิดชอบถือว่าเป็นทรัพย์สินของกรมไม้นั่นแหละ
อืม
อืมคือ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง ผมก็ไม่แน่ใจว่าตรงนี้มันน่าจะเป็นป่าถาวรอยู่ด้วย
อืมอืม
เพราะว่าข้อตกลงระหว่างกรมที่ดินกับกรมไม้นะปีสามสี่เนี่ยเขาห้าม ออกโฉนด ในพื้นที่ที่อยู่ในเขตป่าไม้ถาวรนี่ก็เขียนเป็นลายลักษณ์อักษรเลย
ครับ
อืม
แต่ว่าสปกเนี่ยผมก็ไม่รู้เขาจะออกในเขตป่าถาวรได้ไหมต้องไปดูอีกทีนึงนะครับ
ค่ะ ก็คือก็คือพื้นที่นั้นต่อให้สมมติถ้าไม่ใช่เขตอุทยานมันก็ยังอาจจะเข้าสู่โหมดของเขตเอ่อสวนป่า
คุณสมบัติ
อืม
สวนป่าเป็นคุณสมบัติ
สวนป่าซึ่งก็ออกไม่ได้อยู่ดีแต่ปัญหาตอนนี้คือสปกเขาก็อ้างว่าตรงนั้นน่ะมันมีมติครม
อืม อืม
เก่าปีไหนจำไม่ได้แล้วเขาบอกว่าเป็นพื้นที่ของสปก
ก็ถึงจะมีถึงจะมีมติครม.ถ้าไม่ได้ทำการเกษตรกรรมมาก่อนคุณก็ออกไม่ได้อยู่ดี
ครับ
อืม
ประเด็นหนึ่งไอ้พื้นที่ซึ่งมีเขาหินโผล่ขึ้นมานะที่ว่า ในสวนป่าปางอาโศกไงที่ไปปักหลักสปกกันไอ้ตรงนั้นเป็นที่เขาภูเขา
ค่ะเป็นหินเออ
อืม
อ่าเป็นหิน
ทำเกษตรไม่ได้
ยังไงก็ทำไม่ได้อยู่แล้วที่เขาภูเขามันเป็นพื้นที่หวงห้าม
อืม อืม
อืม
อืม
ตามประกาศกระทรวงมหาดไทย
อืม
ค่ะ
นะปีสองสี่เก้าแปดแล้วก็มาแก้ไขเพิ่มเติมโดยบวกเขตปริมณฑลเขาสี่สิบเมตรเข้าไปอีก
ครับ อืมอืม
คือนอกจากจะเป็นเขาแล้วอีกสี่สิบเมตรตรงเชิงเขาเนี่ย คุณก็ยังไปออกสปกไม่ได้
อืม
เพราะสมัย
ครับ
อืม
สมัยเก่าเนี่ยตอนสปกเกิดมาใหม่ปีหนึ่งแปดเนี่ย เป็นเป็นเป็นระยะที่เขาเร่งรีบที่จะเป็นเรื่องการเมืองด้วยที่จะแจกสปกสี่ขีดศูนย์หนึ่งอ่ะ
อ่าอ่า
อืม
โดยก็มีรัฐบาลท่านท่านชวนมาไอ้การเร่งรีบเนี่ย
รัฐบาลท่านชวนหลีกภัยช่วงนั้น
ฮะ
ครับ
ก็
สามสิบกว่า
ผมบอกคุณต้องเอาไปปฏิรูปที่ดินเฉพาะป่าเสื่อมโทรมนะ
อืม
คุณไปดูนะถ้ามีไม้สองต้นในหนึ่งไร่หรือน้อยกว่า
อืม
อืม
สิบสี่ต้นในหนึ่งไร่เป็นป่าเสื่อมโทรมคุณเอาเฉพาะส่วนตรงนี้ไปที่เป็นป่าเสื่อมโทรมเนี่ย
อืม
ที่มันไม่ทันใจมันก็ มอบทั้งป่าเลยเป็นแต่แต่ไร่อ่ะ
อืม อืม
ก็มีหมายเหตุว่าอันไหนที่ไม่อยู่ในหลักเกณฑ์ที่จะปฏิรูปได้คุณต้องส่งคืนกรมป่าไม้นะ
อืม
อ๋อมีหลัก
ป่านี้ยัง
อ๋อ
เกณฑ์ว่าต้องส่งคืนด้วย
ต้องส่งคืน
ส่งคืนไหมคะ
อืม
ไม่คืนฮะก็เอาไป
อ๋อได้ได้แล้วได้เลย
เอาไปไปหมดเลย
ไปหาประโยชน์ไปหาอะไรกัน
ครับ
อ่าอ่า
เนี่ยครับผมไม่ได้กล่าวใครนะว่า
อืม อืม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 นึกออกพี่
อืมอืม
ไปหาประโยชน์หรือเปล่า
อ๋อมันก็มันก็แล้วก็ทำให้สปกเริ่มมีที่ดินอยู่จำนวนหนึ่งที่จะไปจัดสรร
ถ้าจัดสรรจัดสรรก็ไม่ได้ส่งมอบคืน
หลังจากนั้นอืม อืมอืมอืมที่
อืม
หมดอะสวนป่าสวนเปิดเป็นที่สปกหมดแล้วเดี๋ยวนี้
เพราะฉะนั้น
อืม
ถ้าศึกเนี้ยศึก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 ระหว่างกรมอุทยานเนี่ยกับสปกเนี่ยรอบเนี้ยคือพี่เดาว่ายังไงสปกน่าจะต้องถอยถูกไหม
ก็เขาถอยแล้วนะ
อันนี้อันนี้เริ่มพูดเป็นมวยเลยนะ
เขา
อืม
เชียร์ฝั่งไหน
ถอยแล้วรู้สึกท่านรัฐมนตรีท่านท่านท่านก็ ถอยแล้วก็ท่านก็สั่งให้ตรวจสอบดำเนินการทางวินัยกับ
อืมอืม
เจ้าพนักงานแล้วเพราะท่านก็คงเห็นนะ
ครับ
อืม
ว่าพื้นที่ตรงนี้ยังไงมันก็ออกมาได้มันไม่ได้
อ่า
ทำการเกษตรเลยเป็นเขาหินโผล่มั่งเป็นป่าดงดิบมั่งเป็นแอ่งน้ำมั่งช้างยังลงวิ่งเล่นอยู่เลยตรงเนี้ย
ครับ อืมอืม นึกออกอย่างอย่างนี้
อืมอืม
สรุปแบบนี้ได้ไหมว่าไอ้ที่พี่บอกว่ามันมีห้ามกับให้เนี่ยแปลว่าพื้นที่ต้องห้ามเนี่ยต้องใหญ่กว่าพื้นที่ต้องให้
มันมันไปอย่างนั้นไม่ได้แต่ว่าตามหลักของกฎหมายเท่านั้นเนี่ยเพราะไอ้ป่าตัวเนี้ยมัน
ใช่ไหม อืม
ตอนนำมาสำรวจครั้งแรกแหละเขาตรวจสอบแล้วล่ะว่ามันไม่มีใครเข้าไปอยู่อาศัย
โอเค
ฮะก่อนที่จะประกาศปีศูนย์ห้าเนี่ย
อืม
เพราะว่าถ้ามีคนเข้าไปอยู่อาศัยตามมาตราสิบสองป่าสงวนเนี่ยเขาบอกว่าสามารถคัดค้านเพื่อการที่ของตัวเองออกได้
อืม
อืม
ก็ต้องการพื้นที่ตรงนั้นออก
อืม
ที่มันออกมาได้ทั้งหมดเนี่ยสามแสนไร่เนี่ยสมมตินะนะฮะ มันก็แสดงว่า สมัยก่อนมันไม่มีคนอยู่จริงๆ
อืม
แต่ตอนเนี้ย
อ๋อมันขยายอ่ะ
อ่านั่นเลยดิ
อ่า
ป่ามันไม่มีขยาย
โอ้โห
คนคนขยาย
มันไม่เท่าเดิมแล้ว
คนมาขยายอ่ะ
คน
คนคนก็ไป
ครับ
ดันหลักเขตเข้าไปข้างใน
อืมอืม
คนเข้าไปขยาย
อืมอืมอืม
อืม
คนเข้าไปขยาย
งั้นงั้นงั้นถามมานี่หน่อยถามแบบว่าถามเมื่อกี้เป็นทางกฎหมายแล้วถามช่องว่างเลยถ้าผมมาอยากจะลุกที่ที่นึงอะ จากช่องว่างทางกฎหมายเนี่ยทำยังไงดีเริ่มจากอะไรก่อน
เธอให้เขาแนะนำอย่างนี้เหรอ
ลองดูผู้เชี่ยวชาญ
คุณก็ต้องดูเรื่องการทำประโยชน์ก่อน
โอเค
นะก็เอาต้นบอนต้นไม้บอนต้นใหญ่ๆเข้าไปปักปักปักไว้นะ
อ่า อืม ปักปักในในใน
อ่าเขาบอกว่าเราทำประโยชน์มาแล้วสิบปียี่สิบปีต้องเอาต้นไม้อายุมากๆเข้าไป
อ่า อ่าปักปักตามพื้นที่อุทยานหรือว่ากับการชนได้นะ
อ่าครับครับ
เออ
โอเคปักปักไปก่อน
อ่า
ปักต้นไม้ใหญ่ๆ
อ่า
แล้วก็ผ่านอ๋ออ๋อแล้วบอกว่าแล้วก็ย้อนหลัง
เราทำประโยชน์มานะอยู่มานานแล้วปู่ย่าตายายมาอยู่แล้วเลย
อ๋อสิบปี
ไม่ได้เขามีแผนที่ดาวเทียมที่ดูย้อนหลังได้
โอเค โอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวเขาเดี๋ยวเขายังไม่เจอใช่ไหมตอนแรกไม่เจอ
ก็ยังไม่เจอ
อ่าไม่เจอ
อ่าแล้วแล้วไงต่อ ถ้าผมอยากรู้จริง
ก็ก็บอกว่า
พวกนี้เขาทำไง
ไอ้ตรงเนี้ยมันไม่อยู่ในเขตป่าก็ต้องไปติดสินบนเจ้าหน้าที่หน่อย
อืม อ่าติดสินบนสอง
อ่า อ่า
อ่าแล้วก็
บอกว่าอยู่ในเขตป่าก็ไปขอที่ดินออกโฉนดตามมาตราห้าสิบแปดก็ต้องเอาตังค์มาให้ที่ดินกันด้วย
ครับ อืมอืม
อืม
อืม
ทำได้ไหม
แล้วก็เบ็ดจบแล้วแค่นั้น
<laughs> ติดคุก
<laughs> โอเคโอเค
แนะนำกันไปแนะนำกันมา นี่ก็สรรหาจะถาม
ถามที่นี่เลยไหนๆก็ถามเรื่องกฎหมายไปแล้วหาหา
ติดคุก ติดคุกแน่นอนเพราะผมก็ไปภูเก็ตอ่ะ
ครับ
เออ
ผมเห็นต้นมะพร้าวต้นเบ้อเร่อเลยเนี่ย
อืม
อ่าเขาบอกเนี่ยปลูกมาประมาณยี่สิบปีสามสิบปีผมก็ภาพถ่ายอากาศมาดูเฮ้ยมันอยู่ชายหาดมันมีมะพร้าวได้ไงผมสงสัยก็ไปดูมันเป็นหาดโล่งๆก็มีต้นมะพร้าวอ่ะ
อืม อืม อืม
ไปดูสมมติว่าปี
อืม
สองศูนย์อ่ะ
ครับ
มันไม่มีต้นมะพร้าว
อืม
อืม
ก็ไปจับโยกๆดูให้มันโยกได้ต้นมะพร้าวละมันไม่แน่น
<laughs>
โดน
เออ
มะพร้าว
จับหมด
เออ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 
ก็อาศัยการแปลภาพแหละถึงจับพวกนี้ได้
เออเพิ่งมาปัก อืม อื
อ๋ออันนี้
แปลภาพถ่ายทางอากาศ
เอออันนี้คือกลเม็ดของพวกลุกป่าลุก
มอืม
ใช่
ที่ดิน
อืม
ที่ที่มีราคาคือภูเก็ต พังงา
ครับ
นะแล้วก็ แถวระนอง
อืม
ราคาแพงมาก ไร่หนึ่งยี่สิบสิบล้าน
อืม
นะจะใช้วิธีนี้
อืม
บอนต้นไม้ต้นใหญ่ๆมีอายุมากๆ
อืม
ไปปักปัก
อ
อืมืก็ต้องไล่ตับไล่ไล่
ม
ก็ไล่แปลภาพจับ
ไอ้นี่กันอืม ไล่แบบภาพจับ
อ่า
ซึ่งจับไม่ค่อยได้หรอก
ไล่แปลภาพ
<laughs> ใช่ไหมพี่
นะ
มัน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 จะมีตัวไอ้นี่ก่อนตัวตัวเปิดก่อนจะมีคนใช่ป่ะมันมันถึงจะโดนไล่เรียงกันไปถ้าอยู่กันนิ่งๆเนียนๆก็
อ่า
ไม่เป็นไรอยู่ไปเออ
ไม่เป็นไร
หลายปีกว่าจะเจอ
อ่า ก็ส่วนใหญ่มันขัดผลประโยชน์กันก็มีร้องเรียนกันเองครับ
อ๋อ
ค่ะ
ขัดผลประโยชน์เพราะที่มันแพงไง
อืมอืมอืม
บางทีก็ไปยึดที่เขาดื้อๆ
อ่ะ ทีนี้ทีนี้ก่อนจะเข้าโซนชีวิต
ครับ
ของนักป่าไม้น่าจะมีอะไรอะไรที่มันเอ่อเป็นสีสันพอสมควรถามอันสุดท้ายแหละ ว่า One Map เนี่ย เป็นไปได้ไหมที่จะทำ
อ๋อทำได้แน่นอนนะไม่มีอะไรที่มนุษย์เราทำไม่ได้อ่ะ
เอ้าไปโซนนั้น
อืม
<laughs> โอเคโอเค
ทำได้
ทำได้
ทำได้ครับทำได้เพราะว่า
ค่ะ ค่ะ
ไอ้ ที่ได้กล่าวไปแล้วนะว่าทั้งโฉนดสปกก็ดีเนี่ย
ค่ะ
มันออกโดยใช้ ระบบ ยู ที เอ็ม
ครับ
คือมีกว้างกับยาวมันก็ มันครอบได้กับแผนที่ของกรมแผนที่ทหารมาตราส่วน
อืม
ห้าหมื่นพอดี
อืม
เราก็ต้องมาปรับแผนที่ตรงนี้ให้เป็นระบบเดียวกัน
อืม
จากระบบสามมิติให้เป็นสองมิติอันนี้มันมีแต่กว้างคูณยาว
ครับ
ของเรามีสามมิติก็ทำให้เป็นสองมิติซะ
อืม
อืม
สองมิติคืออะไร คือการรังวัด พอปักหมุดหนึ่งปั๊บ
อืม
จับพิกัดเลย อ่า พิกัดหนึ่ง
อืม
แล้วก็มาถ่ายสมมติว่ามันมีพิกัดหนึ่งสองสามไล่ไปสมมติว่ามีถึงหกร้อย
หกร้อยอ่ะ
หกร้อยพิกัดแล้วก็หกร้อยเนี่ย จับพิกัดทั้งหมดเลยก็เอา มาถ่ายทอดรายละเอียดลงในหนึ่งต่อห้าหมื่น มันก็เป็นระบบเดียวกันกับโฉนด
อืม
กับสปก
อ๋อ
อืม
โอเคโอเค
ไปเข้าระวางหนึ่งต่อสี่พันได้พอดีเหมือนกัน
อืมก็คือทำได้แต่ต้องใช้เวลา
ทำได้ ก็
แล้วก็ทะเลาะกันเยอะหน่อย
สมมติว่ารังวัดหนึ่งหมดหนึ่งถึงถึงหกร้อยเนี่ย เอ่อ อุทยานเขาใหญ่เนี่ยใช้เวลาประมาณสมมติว่าสองเดือนสามเดือน
อืม
แล้วมันมีกี่อุทยานในประเทศไทยก็ต้องทำให้หมด
อืมอืมอืม
อืมอืมอืม
อย่างอย่างด้วยกำกำลังพลที่มีเนี่ยก็คือหนึ่งหนึ่งป่านี่ใช้เป็นเดือน
ง่ายๆใช้เป็นเป็นเดือนฮะเป็นเดือน
เป็นเดือนไม่ไม่ต่ำกว่าเดือนแน่ๆ
ไม่ต่ำกว่าเดือน
เออเพราะงั้นปัญหาที่เราเห็นก็
อ๋อก็แต่ก็แต่ก็ยังทำได้นะ
ครับอืมอืม
ก็ยังมีแนวโน้มที่ดูดูยังมีความหวัง
เนี่ย ทำได้อยู่แล้วทำได้แต่ว่า
อืมทำได้อยู่แล้วแต่วันวันแบบทั้งประเทศเนี่ยพี่ว่า
แต่ว่าควรจะต้องทำประชาพิจารณ์สักหน่อยเพราะว่ามันจะมีปัญหาเรื่องชาวบ้านที่ร้องเรียนเดี๋ยวนี้ผมมองแล้วประชาชนเป็นใหญ่
อืมอืมอืม
ถ้าเขาเสียหายหรือเสียประโยชน์ก็ต้อง
อืม
ดูแลเขา
อืมอืมอืมครับแล้ว แล้วถ้าเกิดให้ให้คาดคาดคะเนนี่ Onemap ก็คือสักสามปี
ทั้งประเทศเหรอ
ทั้งประเทศเนี่ยผมว่าสักห้าปีละมั้งประมาณนั้นห้าปีแต่ว่ามันควรจะทำให้เป็นระบบสากลเพราะที่อื่นเนี่ยมันใช้
ทั้งประเทศ ห้าปี
ยู ที เอ็ม หมดแล้วป่าไม้
อืม
กรมป่าไม้กรมอุทยานนี่ล้าหลังกับเพื่อน
อืมอืมอืมครับเนอะ
ฮะ ล้าหลัง
ที่พี่บอกว่าเทคโนโลยีไปแล้วกฎหมายไม่ตามตามไม่ทัน
อ่า เพราะอุทยานมันศูนย์ห้าป่าสงวนปีศูนย์เจ็ด
อืม
มันไม่มีการปรับปรุงเลยอ่ะ
โอ้ครับ
ฮะ
อืมอืมเนอะ
แต่ก่อนเนี่ย มัน รื้อถอนสิ่งปลูกสร้างถ้ามันทำผิดได้เรารื้อถอนได้สิ่งปลูกสร้างอ่ะ
ครับ อืม
ถ้ามันเป็นกฎหมายเลยต้องรื้อทั้งอุทยานถ้าใครไปบุกรุกนะ
อืมเนอะ
แต่นี้คุณรื้อได้ไหมสิ่งปลูกสร้างอ่ะ
อืม
เพราะในป่ามีทั้งสนามกอล์ฟมีทั้งตึกห้าชั้นสิบชั้นนะในป่า
เออครับ อืมอืม
ในกฎหมายบอกให้รื้อถอนได้ให้คุณรื้อไหวอ่ะ
เออหรือไม่ไหวอีก
รื้อไม่ไหว
อืม
เพราะสมัยสมัยก่อนนะมันมีแค่ปลูกกระต๊อบ
อ่า
ทำไร่ที่ลุกป่านะสมัยก่อนอ่ะ
โห ครับ
ปีหลังปีศูนย์เจ็ดมาเนี่ย
อืม
เพราะเดี๋ยวนี้มันทำสนามกอล์ฟมีตึกมี
อืม
อะไรซึ่งยากอะกฎหมายมันล้าสมัย
อืม
อืม
แล้วก็ควรจะต้องเพิ่มโทษ
อืม
อืม
อืมต้องให้โทษหนักเข้าไว้
อืมต้องปรับปรุง
อืมโอ้โห
ต่างประเทศนะตัดต้นไม้ต้นนะเรื่องใหญ่เลย
อืมบ้านเราอะ
บ้านเราโอ้ขโมยตัดกันนี่ไม้พยุงกับผมทำอยู่เนี่ยที่กรรมาธิการ
ครับ
ตามโรงเรียนเนี่ยไม้พยุงอ่ะ
ทำไมเขา
ทำทำอยู่คืออะไรพี่ตัดอยู่
ไม่ไม่ตัด <laughs> ที่มีที่อยู่กรรมาธิการปปชพี่มีหน้าที่
อ๋อโอเคครับ โอเคโอเค
อ๋อโอเคโอเค
ตรวจสอบพวกนี้
คือออกออก
แล้วก็แล้วก็คุยกับท่านสสว่าจะลงดูพื้นที่ ว่าไม้พยุงกับไม้ห่วงห้าม